สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ก็เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ทองคำค่ะ ทองคำนะคะ เมื่อวานก็ปิดบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ได้ปัจจัยหนุนจากข่าวความกังวลเกี่ยวกับสงครามในยูเครนนะคะ แล้วก็ข่าวโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขู่เรียกเก็บภาษีทางการค้าจากเม็กซิโก แคนาดา แล้วก็จีนนะคะ คุณปีเตอร์แกนนะคะ นักกลยุทธ์ด้านการซื้อขายโลหะจากบริษัท Sandler Metal นะคะ กล่าวว่าแม้ว่าข่าวบรรลุข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มอิสบอลเลาะห์นะคะในเลบานอนเนี่ยจะทำให้ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ลดน้อยลง แต่ความวิตกกังวลเกี่ยวกับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะลุกลามบานปลายนะคะ เพราะว่าข่าวสงครามพวกนี้ก็เป็นปัจจัยหนุนทองคำเนาะ อีกข่าวนึงนะคะที่หนุนทองคำนะคะก็คือเขานักลงทุนเนี่ยเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะหลังจากว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะประกาศว่าจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าทุกประเทศจากเม็กซิโกแคนาดานะคะในอัตราในอัตราส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ของจากจีนเนี่ยเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะคะ ก็ถ้าเรียกเก็บภาษีนะคะ ก็อาจจะเกิดสงครามกันทางทางการค้ามากขึ้นนะคะ นักลงทุนก็เลยโยกเงินมาไว้ที่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนั่นเองนะคะ ส่วนน้ำมันนะคะ น้ำมันดิบเวสเท็กซัส WTI นะคะ ตลาดนิวยอร์กเนี่ยเมื่อวานนะคะปิดลบเล็กน้อยนะคะ ก็จากข่าวสงครามเนี่ยนะคะที่บอกว่าเขาบรรลุข้อตกลงหยุดยิงได้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะนักลงทุนเนี่ยจับตาการประชุมของผู้กลุ่มผู้ส่งออกน้ำมันนะคะ หรือว่า โอเปก นะคะ แล้วก็ชาติพันธมิตรหรือว่า โอเปก พลัส นะคะ ก็จะประชุมกันวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะคะ โดย โอเปก พลัส เนี่ยมีมติที่จะเลื่อนแผนการปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันออกไปเป็นเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ก็คือปีหน้านะคะ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์ที่ซบเซาในตลาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอติดตามอีกทีนะคะว่าหลังจากประชุมเนี่ยยังเป็นมติเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ วันนี้นะคะก็จะมีการเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์นะคะ จากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานสหรัฐหรือว่า อี ไอ เอ นะคะ ในเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นตามตารางที่ประกาศนะคะ สี่ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ประกาศสต็อกน้ำมันดิบเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ อ่า ช่วงเช้าวันนี้นะคะ จะมี อ่า พวกแถลงการณ์แล้วก็ อ่า นโยบายทางด้านการเงินนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะคะ จากธนาคารกลางของนิวซีแลนด์นะคะ ประกาศไปแล้วเมื่อตอน แปดโมงเช้านะคะ ก็คงอัตราดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ สี่จุดสองห้า นะคะ แล้วก็วันนี้ตอน สองทุ่มครึ่งนะคะ จะมีการประกาศตัวเลข อ่า จี ดี พี รายไตรมาสของทางฝั่งอเมริกานะคะ แล้วก็อีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็น Core พี ซี อี นะคะ ประกาศตอน สี่ทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นข่าวตามตารางวันนี้ทั้งหมดนะคะ ก็ติดตามกันตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ ส่วนทางด้านเทคนิคอันนะคะ อันนี้จะเป็นทองคำนะ มิวก็มองว่าเขาน่าจะลงต่อนะคะ เมื่อวานแล้วก็กางฟิโบในการวัดระยะเรียบร้อยนะคะ ก็คิดว่าเป้าเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆประมาณอ่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก่อนจะก่อนจะไปถึงนะคะ ก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นพักตัวเล็กน้อยนะคะ ก็อย่างอย่างเช่นเคยค่ะ ก็จะเป็นจุดแนวเดิมนะคะ ที่มิวเคยให้ไว้ก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ ส สองพันหกร้อยสามสิบเก้า โดยประมาณนะคะ ถ้าเบรกแนวนี้ไปได้นะคะ ก็อาจจะปรับตัวขึ้นต่อนะ แต่ถ้าเบรกไม่ได้แล้วก็มีแท่งเทียนกลับตัวก็คือลงต่อนะคะ แนวก็คืออยู่ข้างล่างที่วัด Fibo นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราวัด Fibo หาจุดพักตัวนะคะ เอา wave นี้นะคะ high กับ low นี้นะคะ ก็คิดว่าเขาน่าจะพักตัวไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ แต่ว่าอาจจะดูโซนแถว สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ ก่อนนะคะ และอีกแนวต้านหนึ่งก็คือ สองหกห้าหก นะคะ แล้วก็เป้าหมายนะคะ เป้าหมายก็คือเดี๋ยวกาง Fibo กลับกันนิดนึงเนาะ เป้าหมายจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ถ้าขาลงแนวนี้นะคะ รับก็คือ สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าห้าสาม โดยประมาณนะคะ แต่คิดว่าโดยรวมเนี่ยอาจจะพักตัวนะคะ วันนี้อาจจะพักตัวปรับตัวขึ้นไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะลงต่อหรือเปล่าก็แนวต้านสองแนวที่ให้ไว้นั่นเองนะคะ ส่วนน้ำมัน WTI นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะลงต่อนะคะ ถ้าเราดู time frame day เนี่ย ก็ตัว high กับ low เขาเนี่ยก็เหมือนจะ sideway อยู่ในกรอบนะคะ แต่ว่าอาจจะดูโซนประมาณอ่า หกสิบเจ็ดจุดแปด เอ่อ ศูนย์แปด ถึง หกสิบ หกสิบหกจุดเจ็ดเก้า นะคะ ว่าเขาจะเบรกทะลุแนวนี้ได้หรือไม่นะคะ แต่ว่าก่อนก่อนแนวรับนี้นะคะ รับแรกเนี่ย รับใกล้สุดเนี่ยมิวจะให้อยู่แถวที่ประมาณ หกสิบแปดจุดสามหนึ่ง นะคะ ถ้าหลุดลงไปได้แล้วก็ดูโซนข้างล่างนะคะ ถ้าลงต่อไปต่อได้เนี่ยก็อาจจะลงยาวนะคะ ลงยาวไปถึง แนวนี้นะคะ หกสิบห้าจุดเจ็ดสอง โดยประมาณนะคะ แต่ว่าวันนี้โดยรวมเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ให้แนวโน้มขาขึ้นนะ ให้เป็นแนวโน้มขาลง แต่ว่าถ้าเขาไม่ลงนะคะ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นนะคะ ก็คือถ้าผ่านแนวต้านที่ หกสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ได้นะคะ อาจจะขึ้นถึงที่ หกสิบเก้าจุดห้าเก้า นะคะ แต่ว่าไม่ควรเกินนี้นะ ถ้าเขาจะลงต่อ ถ้าสมมติว่าเบรกแนวต้าน หกสิบเก้าจุดห้าเจ็ด ขึ้นไปได้นะคะ ก็อาจจะไม่ใช่ขาลงแล้วอย่างที่เราคิดไว้นั่นเองนะคะ ก็เทรดตามกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้นะคะ ก็สรุปข่าวจะมีโดยรวมประมาณนี้นะคะ ก็ขอทุกท่านเทรดโชคดีมีกำไรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ